ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมบ่าวหยองครับวันนี้พามาเบิ่งเด็กๆมาเที่ยวนอกสถานที่ครับ ครับ อ่า
ว่ายิ้มหน่อย
<laughs>
ยิ้มเร็วยิ้ม
เอามาลง
ฮะ บ๊ายบายครับยกมือด้วยยกมือด้วย
อ้าวเอาป้ายออก
ทำมือกดไลค์ลูกกดไลค์กดไลค์
เหลื่อมตา
กับบรรยากาศคุณครูครับ พาเด็กๆมาเที่ยว ครับผมพิพิธภัณฑ์เริ่มเปิดแล้วครับ แต่ว่าข้างในก็จะมืดๆหน่อย ภายในครับ ไหนเด็กๆอยู่ไหนล่ะ พันธุ์ปลาต่างๆครับพันธุ์ปลาน้ำจืดครับผม นี่ปลาฉลามครีบดำ ปลาฉลามครีบดำ ตามไม่ใช่เหรอ ตามมานี่แล้ว แก้ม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  แก้มมานี่แล้วแก้ม มาดูดูปลาเนอะ เป็นอุโมงค์ครับผม ปลาสลัดหิน แต่ตาถ่ายรูปแล้ว นี่ครับผม
อันน้ำไม่รู้ใครรวยปะนั่นตรงนี้ แตงกวา
ไหนปลาปลายัง ปลาฉลาม ไปไปเดินไปเร็ว
นี่ไงปลา นี่ปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่เห็นไหมปลาตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไหม ปลาไหน ดูปลาแล้ว ไหนไหน ปลาอะไรไหนไหนอุ้ยปลาฉลาม
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปมาจะรับ
ปลาฉลามใหญ่
ได้บ่ เอามองมองมอง
โอ้
ไฟป่าครับพี่ ขอทางพี่เลย
แม่ตุ่น โอ้ไม่ไม่ไม่
โอ้ไดโนเสาร์
ตาตาบ่ขึ้นไม่ขึ้น แก้มแก้มแก้ม
แก้มอย่าปีน
แก้ม ลงมาลงมาหมกปลามันจะกัด นู่นนู่นนู่นตาตานู่นนู่นฝั่งนู่น หันหลังนู่น ไปเบิ่งเลย ใส่ปลาโอ้ย ปลาใหญ่ ฮะ มานี่มา มีปลาอย่างนี่ ปลาเล็ดไหนเบิ่งปลาเล็ด นี่ปลาอะไรเนี่ยปลาเล็ด ปลาเล็ด ปลาเล็ดดำ
หนูปลากระเบนหนูเห็นไหมปลากระเบน
ไหนปลากระเบนโอ้ยมันก็ไปอยู่สั่น
มันให้คนดู จ้ะ ตัวว่ามันไม่กัดหรอก ไม่กัดหรอก
อ่าขบวนเนี่ยนะเนี่ย ว่ายัง ปลาฉลาม ไปไปเบิ่งข้างบนแล้ว ว่า ปลาหยังน่ะ มาตา ตัวใหญ่ก็ตายอีกนะ ตัวใหญ่ปะ ใหญ่แห้งปะ มันหนีแล้วมันหนีแล้ว เป็นปลากระเบนนะ กระเบนน้ำจืด เห็นไหมมันล่ะ บอ
แตงกวายิ้มแล้วไอ้ยิ้มไอ้ยิ้ม ไอ้ปะนั่นเบิ้ง เอาเกินอีก
เขิน
เกินอย่าง
เบิ่งหยังอีก เบิ่งหยังเบิ่งปลากระเบน ปลากระเบน
ปลากระเบน
เบนน้ำจืด
ในเหาลูก
อะไรมีหางด้วย เออ ก็ชอบ นี่ก็ชอบ
เหงาอีก อันนี้ก็เต่าจระเข้ยักษ์ ไหน
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวน้อยตัวใหญ่
โอ้ โอ้ ตัวใหญ่เถอะ เต่าแค่เต่าแค่ เต่าจระเข้ยักษ์ ตะภาพน้ำ อุ้ยตัวใหญ่เถอะ เต่าใหญ่ ไปไปเบิ่งอีกโอ้ ไหนดูอะไร ไหนอะไร โอ้ดูปลาครับ ปลาตัวใหญ่
โอ้ปลาตัวใหญ่ด้วยนะ
ปลาจระเข้ ปลาจระเข้ ปลาบึก อ่าเด็กๆมาครับ
ลงไปจับเลยลูก
นี่ก็เป็นบ่อปลาคาร์ฟครับ ปลาคาร์ฟปลาสุภาพ ปลาสุภาพปลาคาร์ฟ อืมนี่แหละเขาเรียกปลาปลาคาร์ฟ
ไม่ตัวหน่อยแม่หมา
ฮะ
เอ้
เนี่ยนะ
มีตัวหน่อยกับมีตัวใหญ่มีตัวถ้ามีตัวหน่อยถ้ามีตัวใหญ่
มี ใส่ตัวหน่อยตัวใหญ่ ใส่ตัวใหญ่
พูด แรกตัวใหญ่
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านบ่
เอาไปเลี้ยงอยู่บ้าน
ฮะเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านบ่
เอาไปเลี้ยงอยู่บ้าน
จับเอาเลย
อันนี้ โดนจับครับ
ว่าครับ
ว่าต้น ปลาใหญ่แม่อ้วน อันนี้มาแล้ว
ปลาปลามันสิกัดเด้ หุ่นมันมาแล้วหุ่นมาแล้ว มาแล้วน่ะมาแล้ว
เอ็มมานี่เอ็ม มาทางนี้มาอยู่ในร่มมา
หอนปะ หอนปะ หอนหอน โอ้ย